เมื่อวานก่อนครับอ้าว
อะไร
เออ
ยังไง
โอ้โห กว่าจะตบมุกลงได้ เมื่อวานก่อนครับ ดีใจแห้งหลายหลายครับ เจออ่า FC เนาะ
อ่า
วัยรุ่น
อ่า
อ่ายี่สิบกว่า
โอ้
มาออกรถมาจากสีเกตทางสีเกตพูนสีเกตสุรินทร์แลนมาจะชั่วโมงหาชั่วโมง
อืม
มาสะแก้ว มาเบิ่งรถคอก
อืม
เออ อายุยี่สิบนึงนะ
หายากนะ
พา แมนพาพ่อพาแม่มาหายากนะ ไอตอนที่แรกเขาก็ตกใจว่าสิมาเอารถทรงลูกสิ่งหรือเปล่า พอวัยรุ่นเนาะ FC มักทักมาเลยไอ้อายุยี่สิบเขาก็ถามแต่งเต็ม
แต่งเต็ม
เออ งวดผ่อนหมื่นแปดหมื่นเก้าจังสั้นทักเข้ามา โอ้ยกูละปวดหัวอายุยี่สิบเงินเดือนเศร้าบาท เสียเอารถรถซิ่ง แต่พอมาเจอคนนี้อุ้ยเสียยาดีใจแห้งหลาย เสียยากับพี่เสม ออกไปตอนฮับดีใจแห้งหลาย
อืม
บางรายมาเอารถคอกอยากไปสร้างเนื้อสร้างโต
โอ
ว่าสั้น้โอ้ย
จังซี่ก็สนับสนุน
สนับสนุนเลย อ่า ก็เลยแบบหารถเลย เอามา เอามาเดี๋ยวสิเอามาแต่ง เอามาแต่ง ให้พี่น้อง FC เอาไปสั่งโตกันครับ ก็เลยเอาคันนี้มาครับพี่แซมอ่าอ่าคอกซิ่งคอกซิ่งกะ
โอ้โฮ
FC ก็ตั้งโจทย์มาอีกแล้ว ตั้งโจทย์มา
ยังไง
ขอราคาผ่อนถูก
อา
อ่า เสี่ยยะกระจัดให้ครั้งนี้ผ่อนห้าพันเก้า
5,000
ห้าพัน
โอ้โฮ
อ่า แล้วก็ตั้งมาอีกไอ้บรรทุกหนักเครื่องสามพัน
ปาด เอาทุกอย่างเลย
อ่า เอาทุกอย่างต้องการคอกเผาลอย เสี่ยยะก็เลยต้องจัดให้อีก
เพลาลอยผ่อน 5,000
ห้าพันอ่า ก็เลยจัดให้อีก
เว้าไปอีก
เออ แล้วก็อีกโจทย์หนึ่ง
ยังไงอีก
ปีใหม่แน่
ปีใหม่พร้อมอีกว้าย
เออ ขอตั้งแต่ปีสิบแปดสิบเก้าขึ้นไป
ปาด
อ่าปาดขอลายขอปูดขอโพกขอบอกโม่อีหลี
ขอหลายแท้
เออ มาสิเอาไปแกบักเฟื่องบักไฟบักบารูดน้ำใจบักก็ไอ้แหละแต่มันสิแกนั่นล่ะ ก็เลยจัดปีสิบเก้าให้
โอ้โฮ
สิบเก้าข้อเผาลอย บรรทุกหนักห้าตัน
อืม
ผ่อนห้าพัน
อืม
ขอนี่เลยโจทย์นี่อีก ปัญหาหัวสิแตก อายุยี่สิบ
อืม
หัวสิแตกเลยเสียยะ ฟรีดาวน์
โอ้โฮ
ก็เลยต้องจัดให้ครับ ได้มาเป็นตัวนี้เลยครับ คอกซิ่งอ้าวโอ้ยกว่าสิกว่าสิสาธยายกว่าสิได้เบิ่งรถ
เออ ยังบ่ได้เบิ่งรถเลยเนี่ย 5 นาทีเลยเนี่ยโอ๊ยรุ่นแล้วรุ่นอีก
หาที่แล้ว รุ่นแล้วรุ่นเดี๋ยวไอ้ายคอยคอยว่าคอยจองรถล่ะคอยว่าเบิ่งจบคลิปหรอกว่าคอยจองเลยนี่ล้อเวล แต่ว่าของแต่งเสียยะจัดเต็มเบิกใหม่หมดนะ
อา
ล้อเวล เบาะหนัง อ่า เครื่องสามพันอืมสวยๆ แล้วก็จะหน่อยหนึง อีกหน่อยหนึ่งเลยเสียคนนี้พิเศษ
อิหยัง
สำคัญ
อา
ลั่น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 
ลั่นด้วย
ลั่นลั่นอืม ก็ต้องจัดให้ย้อนว่ามันขัดศรัทธา FC ลูกค้าบ่ได้
โอ้โห
เบิ่งดี ความหักลูกค้า ความหัก FC พอกเข้าลงเข้าร้อยเบิกไม่หมดของแต่งบว่าสิเป็นแม็กคูนากอสิแปดกระทะพาก็ยังจัดเป็นแม็กซิ่งให้เผาร้อยกระจัดของไม่ให้
อือหือ โอ้โห
แหนบกระเบิกของไม่ให้เอาแหนบที่
โอ้โห โอ้โห
อย่างมึงก็เกินจริงไปอีหลีว่าเพื่อนแหนบกระเบิกของสิบล้อให้เลยนะเออโชคกับแปดต้นกระจัดให้
โอ้โห
โอ้โห เกินจริงไปวะเกินจริงบอข้อกระจัดให้ไหมนะ โอ้โหยหัวใจสำคัญแจ้งลงใบขนส่งใบวิศวะให้ลูกค้า FC เรียบร้อยแล้ว เออห่วงนะนี่ เป็นห่วงให้ออกไปเอาไปทำมาหากินเลยบ่แม่นออกไปต้องไปยาก เรื่องเอกสงเอกสาร เสี่ยยะจัดการให้หมด เอาจังไดคือบอลงบาลัง <laughs> ย้อนว่ามันหยาดกันหลายนี่นะอ๋อที่มอนี่ก็ต้องแต่งให้อีกเดิมทอยอินตรงอินโต โอ้โหหนาเดิมเครื่องเดิมครับ ออกรถศูนย์บาท ปีแรกห้าพันหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันตลอดสัญญาบักลา ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีหอดบ้านโอ้ยแต่แมนมืดแต่แมนคำเอ้า เป็นกำลังใจเสี่ยยะแน่ๆพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์คำว่า
จวดครับเสี่ยยะ
อ่า ออกรถศูนย์บาทใช้เพียง
บัตรประชาชนไม่เดียว
ส่งฟรี
ทั่วโลก
จัดไปวัยรุ่นแชร์ไปครับแชร์ไปแชร์ไปเอาไปวิ่งทำกิน เสี่ยยะสนับสนุนครับผม แจ๋ว.